สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์นะคะ ที่นี่ลาดพร้าว 80ค่ะ ยายก็สิมาให้ชื่นชมกับกล้วยน้ำว้าเครือใหญ่ๆของยาย นี่ค่ะ เครือใหญ่ ปีใหญ่ เลาโพดอันปุ๋ยค่ะ ได้ปุ๋ย อาหารที่เฮากินแล้วนะคะ นั่นเครือหนึ่งเนาะ สิไปฮอดว่า อาหารที่เฮากินแล้วเฮาก็แยกเป็นพวกผักพวกอิหยังที่เฮากินบ่เบิดน่ะ เอาใส่ถังสีค่ะ ใส่ถังสีพอเต็มแล้วเฮาก็มาฝังอยู่ใต้โคนกล้วยเฮาค่ะ ประมาณนี้เนาะ ลาวก็สิได้อาหารสมบูรณ์แล้ว มาฝังใส่โคนกล้วยเฮา ลาว แล้วก็เอาดินกลบ เอาหญ้ากลบก็ได้ ลาวแฮ่งมัก แล้วก็หดน้ำ หดน้ำให้ลาวชุ่มชื้น อาทิตย์ละสองเทื่อล่ะค่ะ สองถังสามถังก็ว่ากันไปนะ ยายผันมีจุลินทรีย์แสงตั๊วผสมเข้าไปนะคะ เฮือนยายอะค่ะ โอ้ย มือก็สั่นเนาะ ผู้เฒ่าก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ ลาดพร้าว 80 แยก 22 เด้อค่ะ พิกัดบ้านยายข้างโรงงานวีนัส เสียงนกเสียงหยังก็หลายหลาย ยายให้อาหารนก เอาข้าวเอาหยังเฮากินบ่เบิด เฮาก็มาหว่านใต้ต้นไม้นี่ค่ะ เขาก็มา อันนี้เป็นกล้วยเล็บมือนางค่ะ เป็นอาข่า เป็นหยังยายก็ปลูกไว้กินเบิดละ
ฝนตกแล้ว